เอาไหวไหม โอ้โห โอ้โห <laughs> เอาอีกตา นี่ สวัสดีนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในป่ากล้วยนะครับ ได้ยินแต่เสียง ในรถ โอ้ยสงสัยจะเจอ รถคู่บ้านคู่เมืองนะครับ โอ้โห <laughs> วันนี้ไม่บูนะครับ กินงานกล้วยๆเลยนะตาวันนี้ โละป่ากล้วยนะครับโอ้ เป็นรถที่ ไม่มีวันตายนะครับสำหรับเจ้าฟอร์ด เป็นรถที่ตำนานแต่ว่ายังมีใช้อยู่นะครับ <laughs> โอ้โหเยิ้มจังเลยอ่ะ ดูวิธีการล้มป่ากล้วยนะครับ หวานขึ้นไปแล้ว อ๋อนี่ <laughs> โอ้โห ตาไม่บูจังเลยอ่ะ มาแล้ว โอ้โห โอ้โห สุดโหดเลยนะครับท่านผู้ชม บอม บอม แหกเลย นี่ โอ้โห ดูเสื้อนะท่านผู้ชม ควันขึ้นหมดแล้ว แหมเป็นรถที่ไม่มีวันตายจริงๆนะครับสำหรับเจ้าฟอร์ด ดูนะท่านผู้ชม เอาแล้ว โอ้ ปีนี้ น่าจะอาการนี่น่าจะหนักเลยนะครับ ไม่เหมือนกับรุ่น 2-3 ปีที่ผ่านมาเลยอ่ะ เอา เมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานั้นคุณปู่แกฟิตมากเลยนะครับ แต่ว่าปีนี้ก็ ยังไงล่ะยังฟิตอยู่นั่นแหละ ยังฟิตอยู่เหมือนเดิมนะครับ บายบาย โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ใน มาละ แกก็จะล้มด้วยวิธีการ เอาหางดันนะท่านผู้ชม ไอ เดินรอบช้านะครับ ไอ้ดูวิธีการล้มต้นกล้วยของแกนะ เอาไหวไหม โอ้โห โอ้โห <laughs> เอาอีกตา นี่ อ๋อ <laughs> สบายนะครับท่านผู้ชม <laughs> ว่าจะชวนจะคุยสงสัยทำงานชั่วโมงนะครับวันนี้ไปชวนป๋าคุยกันแล้วกันนะ ไม่อยากรอป๋าต้องเรียกว่าตานะครับเรียกว่าตา คุณตานะครับ แม่ดูดันต้นกล้วยเลยท่านผู้ชมดันทีละเป็นสิบสิบเลยอะ ดูดิ น่าจะโละ ปลูกข้าวโพดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ข้าวโพดมาแรง ก็เห็นโละกันหลายเจ้าแล้วนะไม่ว่าจะเป็นอ้อย ยางพารานะครับ ข้าวโพดคอยดู ลุ้นในการปีนี้ว่าราคาจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าน่าจะอยู่ได้นะสำหรับข้าวโพดนะครับ สังเกตจาก ลุงนะ ลุงรัฐบาล <laughs> เงินช่วยเหลือของข้าวโพดนะครับเขาจะไม่มาช่วยเหลือนะเขาจะไปช่วยเฉพาะข้าวนะครับคนที่ทำข้าวนะครับ แต่ปีนี้ข้าวราคาดีนะ ดันไปแล้ว บอมโอ้ ขอเสียไปเลยอ่ะ <laughs> เอา ไป ไหน <laughs> ปีนี้ยกล้อไม่ไหวเลยอ่ะ จัดเต็มอุ้มเลยนะท่านผู้ชมเลยนะ ดูดันนะครับ โอ้ดันได้เยอะแล้วนะ น่าจะตั้งแต่ เช้านะครับ อ๋อ เอาขึ้นบนถนนเลยตา <laughs> เอาล้อมาด้วย <laughs> นี่ โอ้ตอนถอยดิแบบอย่างจวดเลยนะท่านผู้ชม อ่ะดูอีกสักยกนะครับ ไม่มีดันโหดๆนะคลิปนี้ก็ กินงานกล้วยๆไปก่อนนะครับคุณตา ตาแก่แล้วยายกินงานกระดูกนักหนานะกินงานกล้วยๆนี่แหละ แต่ว่าเคยเห็นแต่แกรับงานแต่ละทีนี่มีแต่งานกระดูกกระดูกเหมือนกันนะ มีแต่ดันแบบโหดๆนะครับดันป่าดันอะไรเนี่ยซึ่งทั้งพึ่งอะไร ตอดหลายทีแล้วโดนต่อยหลายทีแล้วผมก็โดนไปด้วยนะครับ ดันป่านี่มีแต่ลกๆนะครับ ต้องยอมรับฝีมือ คุณปูเลยว่าแน่นอนจริงนะครับ อ๋อ ไอ เต็มอุ้มนะครับ <laughs> โอเคนะครับผมวิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ